ถ้าอยากจะจัดฟันควรเคลียร์ช่องปากก่อน หรือปรึกษาหมอจัดฟันก่อนดี แนะนำให้ไปพบหมอจัดฟันเพื่อตรวจในช่องปากอย่างละเอียด และปรึกษาเรื่องแผนการรักษาจัดฟันก่อนนะคะ เหตุผลคืออะไรไปฟังกันเลยค่ะ การตรวจในช่องปากอย่างละเอียดและดูฟิล์มเอ็กซเรย์จะได้รู้ว่าควรจะเคลียร์ช่องปากอะไรบ้าง และซี่ไหนบ้าง แผนการรักษาเป็นยังไง ซึ่งในแต่ละคนอาจจะมีสภาพฟันและปัญหาที่ไม่เหมือนกัน จึงอาจจะมีการเคลียร์ช่องปากที่ไม่เหมือนกัน เช่น อุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน ผ่าฟันคุด ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งการที่เราไปเคลียร์ช่องปากที่อื่นก่อน อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ ตัวอย่างเช่น ไปอุดฟันในซี่ที่จะต้องถอนฟันซี่นี้อยู่แล้ว หรือไปถอนฟันก่อนโดยที่หมอไม่ได้ต้องการให้ถอนฟันซี่นี้ ก็อาจจะทำให้เสียเงิน เสียเวลา เสียฟันโดยไม่จำเป็นนะคะ และในบางกรณีอาจจะทำให้งานจัดฟันยากขึ้น ใช้เวลาจัดฟันนานขึ้น อาจจะต้องเสียเงินค่าอุปกรณ์พิเศษ เช่น หมุดช่วยดึงฟัน และอื่นๆ เป็นต้นค่ะ แถมผลการรักษาจัดฟันอาจจะไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็นด้วยนะคะ
ซึ่งความผิดพลาดนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าได้มาปรึกษาหมอจัดฟันก่อนค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วจึงแนะนำไปหาหมอจัดฟันก่อน เพื่อตรวจและวางแผนจัดฟันก่อนนะคะ ส่วนถ้าต้องการไปเคลียร์ช่องปากที่อื่น สามารถแจ้งคุณหมอจัดฟันให้เขียนใบ refer เคลียร์ช่องปาก เพื่อไปเคลียร์ช่องปากที่อื่นได้ค่ะ ปรึกษาหมอจัดฟันก่อนจะไปเคลียร์ช่องปาก เพื่อลดความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้ว ใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ ID ไลน์ตามนี้ค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟัน ก็อย่าลืมกดติดตามที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของหมอโอนะคะ สำหรับวันนี้หมอโอคงต้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ นอกจากแฟนเพจ dentallover.com by หมอโอ แฟนเพจคลินิกทันตกรรมหมอโอ ก็ยังมีแฟนเพจกลุ่มคนรักหมอโอด้วยค่ะ ซึ่งหมอโอก็อยู่ทั้ง 3 แฟนเพจเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาทักทายกัน ก็สามารถ search ใน Facebook ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ